สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มหัวใจ ไอ จี นะครับหรือหรือ Instagram นั่นเองนะครับ โดยให้เรามาที่ Google นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ขีด ที เอช นะครับ หรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับ เว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นเว็บผู้ให้บริการปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok ไอ จี นะครับ Facebook นะครับ Twitter นะครับ ก็จะมีบริการมากมายเลยนะครับ ลองเลือกกันดูได้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ จากนั้นนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็มาสมัครสมาชิกกันนะครับ ได้จากตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลครบถ้วนนะครับ ก็จะเป็นชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านด้วยนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกสองด้านล่างนี้นะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ หากเพื่อนๆที่ไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลพวกนี้นะครับ ก็สามารถสมัครผ่านทาง Gmail โดยตรงโดยคลิกได้จากด้านล่างนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆสมัครเสร็จแล้วให้เราย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ แต่หากเป็น Gmail นะครับ ก็ลงชื่อเข้าใช้ผ่านด้านล่างนี้นะครับ เมื่อทำการเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ ทางเว็บไซต์บริการของทางเว็บไซต์ก็อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ ก็จะมีหลากหลายมากมายเลยนะครับแล้วก็บางบริการนะครับ ก็สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่เราได้เคยเติมไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ หลายช่องทางเลยนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการปั๊มหัวใจกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Instagram นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็น เลื่อนลงมานะครับ เป็นถูกใจนะครับ มีวันรับประกันให้เราเลือกนะครับ ต้องการกี่วันก็เลือกกันไปนะครับทำการเลือกนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกไปสามสิบวันนะครับ จากนั้นในส่วนบริการนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการแรกเลยแล้วกันนะครับ จากนั้นก็อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ก็ให้เราไปที่ ไอ จี นะครับของเรานะครับ เลือกโพสต์ที่เราต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกไปอันนี้แล้วกันนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นทำการคัดลอกลิงก์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่หนึ่งร้อยถูกใจนะครับ จากนั้นนำลิงก์มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณไลค์ที่ต้องถูกใจที่ต้องการนะครับ ขั้นต่ำมาอยู่ที่สิบนะครับ ที่ผมจะสาธิตที่ดูอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยก็ยังไม่ถึงบาทเลยนะครับ หนึ่งร้อยถูกใจก็อยู่แค่ ศูนย์จุดหก บาทนะครับ ก็ถูกมากนะครับ ทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ ก็จะแสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ หากไม่สำเร็จนะครับ จะขึ้นเป็นข้อความสีแดงนะครับ และทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ เผื่อเราเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ มีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็รายละเอียดพวกนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาดูย้อนหลังได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ
โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมี รายละเอียดในที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็น รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็จะเป็น ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็มีบริการที่เราสั่งซื้อนะครับ ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายของทางเว็บไซต์ให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มาดู บริการต่อมานะครับ ก็จะเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้จากตรงนี้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เติมเงินผ่านการโอนเงินนะครับ มีการแนบสลิปนะครับ เราให้เราเอาสลิปมาแนบจากตรงนี้นะครับ แล้วยืนยันนะครับ ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงให้เราเห็นนะครับ ว่าเราได้ทำการเติมเงินไปเท่าไหร่นะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money นะครับ ใช้เหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ ไม่เป็นบริการนะครับ กับบริการทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาค้นหาได้นะครับ พิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับ แล้วก็ สามารถกดเข้าไปดูบริการนะครับ ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อบอกนะครับ หรือเราต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของการให้บริการอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครนะครับต้องการรายได้เสริมนะครับ สามารถคัดลอกนี้นี้แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้รับค่าอัตราค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายได้บอกตรงนี้นะครับ เช่นนี้นะครับ แล้วก็ยอดยอดที่เราได้เหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่เรายังไม่ได้เบิกไป ก็จะ แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดส่งขอเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ มีอยู่สองช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี ก็สามารถแอดไป แล้วก็สามารถติดต่อแอดมินได้โดยตรงเลยนะครับ หรือต้องการฝากติดต่อแอดมินผ่านตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถ ฝากข้อความนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ คำร้องขอนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็สามารถ ฝากรูปให้แอดมินได้เช่นกันนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งตั๋วนะครับ ข้อความแอดมินก็จะมาตอบอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ
ตอนนี้ยอดหัวใจของเราขึ้นมาแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะครับ ก็ไวมากๆนะครับ แล้วก็ถูกด้วยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้ไลค์เยอะๆนะครับ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครแล้วก็เข้าสู่เว็บไซต์จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ